สรุปกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม
กิจกรรมที่ หนึ่ง ทดสอบความรู้สึก ผลที่เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์ หนึ่ง นักเรียนได้สังเกตและเปรียบเทียบการรับความรู้สึกของผิวหนังบริเวณต่างๆ ที่ฝ่ามือและนิ้วมือ สอง นักเรียนได้ทดลองการรับความรู้สึกของผิวหนังบริเวณต่างๆ ที่ฝ่ามือและนิ้วมือ สาม นักเรียนมีความใฝ่เรียนรู้
กิจกรรมที่ สอง ไม่เห็นไม่ได้ยิน ผลที่เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับประสาทสัมผัสด้านการมองเห็นและการได้ยิน สอง เพื่อให้นักเรียนมีทักษะการจำแนกในการแก้ปัญหา สาม เพื่อให้นักเรียนใฝ่เรียนรู้ กิจกรรมที่ สาม รับกลิ่น ผลที่เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์ หนึ่ง นักเรียนสังเกตทดลองและอธิบายการใช้ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นได้ สอง นักเรียนสังเกตและบอกแหล่งที่มาของกลิ่นได้ กิจกรรมที่ สี่ ลายนิ้วมือ ผลที่เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์ หนึ่ง เด็กสามารถตอบได้ว่าลายพิมพ์นิ้วมือของตนเองว่ามีลักษณะอย่างไร สอง เด็กเปรียบเทียบลายมือของตนเองกับเพื่อนว่ามีความแตกต่างกัน กิจกรรมที่ ห้า สร้างเรือ ผลที่เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์ หนึ่ง นักเรียนได้ทักษะการสังเกตบอกรูปร่างของเรือที่มีความแตกต่างกัน สอง นักเรียนบรรยายรูปร่างของเรือมีผลต่อการบรรทุกสิ่งของได้ สาม นักเรียนสามารถสร้างแบบจำลองเรือให้สามารถบรรทุกสิ่งของต่างๆได้
กิจกรรมที่ หก ท่อส่งน้ำ ผลที่เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์ หนึ่ง นักเรียนได้สังเกต ทดลอง และอธิบายวิธีการสร้างท่อส่งน้ำ กิจกรรมที่ เจ็ด ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด ผลที่เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์ หนึ่ง นักเรียนได้สังเกต ทดลอง และอธิบายแนวคิดเกี่ยวกับโครงสร้างเรขาคณิต สอง สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบรูปแบบใหม่ๆ กิจกรรมที่ แปด นักสืบตัวเลข ผลที่เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์ หนึ่ง นักเรียนสามารถคิดและแก้โจทย์เกี่ยวกับตัวเลขได้ สอง นักเรียนสามารถสร้างสรรค์โจทย์เลขที่ซับซ้อนขึ้น สาม นักเรียนมีความสนุกกับการสังเกตและบันทึกข้อมูล
โรงเรียนบ้านป่าพอกขอขอบคุณที่รับชมค่ะ